ข้าว
สาลีค่ะ
เออข้าวสาลี
ข้าวสาลีดอย
มันจะมีแต่ที่บ่อเกลือที่เดียวไง ใช่ไหม
และอันนี้ไอ้อย่างนะข้าวตบ
ต้มไส้กล้วย
อันนี้เป็นของของของท้องถิ่นต้อง
อ๋อ อร่อยนะคะ
อันนี้แบบรวม
กินได้
อันนี้แบบ
อ่ะอ่ะอันนี้อ่ะอันนี้
เมื่อกี้ตัวซื้อตรงโน้นอ่ะ อันนี้พ่อค้าหล่อค่ะตัวมาไม่อยู่ข้างในอ่ะ เออ
ถ้ารู้อย่างนี้นะมาเหมาน้องแล้ว
<laughs> อ่า บรรยากาศ ชิวๆ เดี๋ยวจะไปหาซื้อบอกแควนตีทำอะไรคะคุณพี่ <laughs> โอ้บรรยากาศดีขนาดเจ้า เออรู้จักกับว่าปางกระดังกะเจ้า เออ อากาศดีดี เย็นสบายไหมคะ
น้ำจะข้างลืม เออมันได้อยู่บ้าน
อืม ลุงนั่งสิลุงนั่งเลย อากาศดีดี ขนมด้วย
ห้าที่อะค่ะ
อืม
ที่เราตอนนี้
นั่งรอกินข้าวอยู่ที่
แม่นแม่นแม่นเข้าลพบุรีแล้วเข้า
ร้านบ่อเกลือวิวค่ะ
ตังไอ้นี่ตัง
บ่อเกลือวิวที่
สักขนม
อำเภอบ่อเกลือ ตอนนี้เป็นเวลาสักบ่ายสอง คนก็เยอะมากเลย
เขาก็ไม่ต้องไปเจือมันหรอกเนาะ
บรรยากาศดีดีเจ้า เอฟ ซี เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะว่า ที่บ่อเกลือมีอะไรกินพ้องเจ้า
มันสัมพันธ์กับไอ้นครสวรรค์
บ่อเกลือวิว
เพชรบูรณ์ดิ แต่ไม่ว่า
ก็เร็วเหมือนกันนะคะนี่ รอไม่นานประมาณสิบนาทีก็ได้แล้ว ร้านบ่อเกลือวิว อาหารก็ไม่นาน รอไม่นานค่ะ รอไม่นาน เราไม่ได้จองล่วงหน้า เราไปดูกันว่าอาหารมีอะหยังพ้อง
ไอ้หยังนอ
อะหยังน้อ
ไอ้หยังนอรู้สึกหิวแล้วนะ
มีอะไรเอ่ย อันนี้คือ
หนึ่งสองสามต้มยำ
ต้มยำไก่
อันนี้ต้มยำไก่นะเจ้า
ต้มยำไก่เจ้า
อันนี้
อันนี้
ไก่ไก่ทอดมะแขวนนะเจ้า
ไก่ทอดมะแขวน
ไก่ทอดเจ้า
ไก่ย่าง ไก่ทอด
อันนี้ผักกูดผัดไส้แหนมนะคะ
อ๋อ นี่ผักกูดกับเจ้า
แต่ว่าบ้านเราใส่จิ้นส้ม
อ๋อ จิ้นส้ม อืม
<laughs>
กินแหนมหน่อย แหนมแหนมแหนม
กินแหนมหน่อย
ทำไมไม่บอกจิ้นส้ม
เมื่อคืน เมื่อคืนเมื่อคืนมีใครเป็นแหนมไหมคะ
<laughs> ไม่มีค่ะ อืม เมื่อคืนนี้หลับสนิทค่ะ
เมื่อคืนหลับสนิทไม่มีแหนมนะ
ไม่มีแหนมเจ้า นี่
รู้สึก
อาหารบ่อเกลือ
หิวหิว
หิว <laughs> เด็กน้อยหิวแล้ว เออ ไปกินข้าว เด็กน้อยหิวแล้ว
อ่ะอนุญาต
กินเลยค่ะ เราไม่ค่อยเน้นกินเราเน้นถ่ายค่ะ
มันไม่เกาะอย่างอื่นนะ ไม่เกาะลิ้นนะ
มีอาหารบ่อเกลือวิว มีต้มไก่เมือง ไก่ทอดบะแขวน น้ำพริก สามอย่างนี่เนาะ ไปกินข้าวด้วยกันก่อนเจ้า
อืม
เอฟ ซี
แหมต้องมี เอฟ ซี
ต้องมี เอฟ ซี
เปิดทุกวันเนาะ
เปิดทุกวันครับ
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเจ้า
มันจะมีแต่งช่วงเวลาอาหารเจ้าของลูก้า อ่าหกโมง เอ่อเจ็ดโมงครึ่งเนาะอาหารเจ้า ปุ๊บ อ่าอาหารเจ้าจะไปถึงสิบโมงนะครับผมอันนี้คือสำหรับอาหารเจ้าของลูกค้าที่พักเนาะครับ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าลูกค้าข้างนอกมากินเนี่ยเอ่อจะเริ่มเปิดครัวอ่าในช่วงนี้จะเปิดสิบโมง
อ๋อเขามีที่พักด้วย
อ่าใช่มีที่พักช่วงนี้น่าจะเต็มเนาะ
อ่า
ที่พักสองสามวันก่อนเนาะถ้ามันหยุดอีเนาะ
แล้วก็ แม่นครับวันหยุดนี่อันนี้จะเป็นหลักๆน้ำมังครับผม
น้องน้องอันนี้มันเป็นน้ำอย่างคะ น้ำมังมันเป็นต้นน้ำเนาะ
อ่าแม่นครับ
มันไหลมาจากตรงไหนนี่
มันจะไหลตั้งแต่ ไทยเอ่อชายแดนไทยลาวห้วยโขนพู้นนะครับเฉลิมพระเกียรติพู้นนะครับ
อ๋อ อ๋อไหลมาจากตั้งบ้านเว้นอย่างปุ้นกะ
ครับ แม่นแม่นครับผมเลยบ้านเวียนไปถึงนะครับ
อ๋อ เลยบ้านเวียนไปเห็นหน่อยนึงเนาะ
อ่า
ไหลมาผ่านบ่อเกลือ
เป็นน้ำ แต่น้ำนี่ก็ สายหลักเนาะที่หล่อเลี้ยงชีวิต
อ๋อ
ชาวบ้าน
เราเรื่องชาวบ้านน้องเป็นคนบนดอยนี่เลยกะ
คน ในคนเมืองนี่เลย
อ๋อ โอเคโอเคขอบคุณครับ
อ่า
อะไรคะ
ไซ มีครบ
มะแขวน
ข้างบนนี่คือสับปะรด
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
เป็น
มะแขวน ค่ะ ตะไคร้นี่ไงนี่ไงพี่อ้อย
เกลือ
เกลือ ชื่อว่าบ่อเกลือ
อืมพี่ก็ว่าดอกอะไรมันร่วงดอกดอกสัก
อ๋อเหรอ อ๋อ อะไรมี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 มอมอค่ะ อ้าวขึ้นรถค่ะขึ้นรถวันนี้ เอฟ ซี เรามาตั้งไกล มากินข้าวที่บ่อเกลือวิวค่ะ
บัวดินนู่น
วันเดอ่าหนึ่งวัน ที่เมืองน่าน อย่าลืมติดตามนะคะว่าเดี๋ยวเราไปไหนต่อในหนึ่งวันนี้โอ้วิวดีมากเลย อากาศดีมากเลยค่ะมา มาแอวน่านหน้าฝนเตอร์เจ้าบรรยากาศดีค่ะ
เซเว่นน้องมีมะแขวนขายก็
เออ เออ
ไปทางนู้น
ก็เป็น
ก็จะโดนเถิบแต่
เออ ภารกิจของเราตอนนี้
ตามหาหน่อยมะแขวนแถวบอก
ตามหาหน่วยมะแขวนเจ้า ตอนนี้เรามาถึงบ่อเกลือ
มาค่ะ คราวที่แล้วเราจอดรถข้างนอกนี่ไงคะพี่
ใช่
แล้วก็เดินเข้าไปอ่ะ
เราภารกิจของเราคือ ตามหามะแขวนเจ้า
คนอยู่ข้างหน้าแล้วรู้ดีแล้วแฟนอยู่ตรงไหน
ตอนนี้เมารถเลยไม่รู้
ผักขี้อ้อน
เหมือนเราเดินมาแล้วเราเจอ ค่ะ
เออมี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 หันละแป๊บแป๊บเดี๋ยวก่อน
เออ
หันละกัน หันละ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 
ตามหาหม้อแขวน หม้อแขวนของเราอยู่ที่ไหน เจอหรือยังมะแขวนมะแขวน
เจ้าบาทอีก
ไหนมะแขวน
นี่หรอ
อ๋อ นี่มะแขวนมะแขวนเก่ามะแขวนใหม่
เก่า
<laughs>
ของปีที่ผ่านมา
เออ
ปีกว่าละปีนี้ยังออกเจ้าอีก
อ๋อปีนี้ยังมีเตื้อ
ถุงละซาวอีก เอาละสิบถุง
เอาสิบถุงมะแขวนตามหามะแขวนมะแขวน
ถั่วเน่ามีก็ถั่วเน่ามีก็
ถั่วเน่ามีก็
บ่มี
เออตังเพศเปิ้นบ่กินถั่วเน่า
มีแต่ถั่วเน่าอ่ะ
ทางเพศเขาบอก
อี
นะตังเพศเปิ้นบ่กินถั่วเน่า
อันนี้เดี๋ยวมันเอาไปแจกโอ้เดินผ่านนี่ร่วงเลยอ่ะ
มาบ่อเกลือ อืมเปิ้นปิดปิดบ่อแล้วมันก็น้องเจ้า
ยังแต่กะ
บ่ปิดบ่อนี่หมายถึงต้มเกลืออยู่แต่ว่าแอวได้ แอวได้ อ๋อ ขายของปกติ แต่ว่าบ่มีการต้มเกลือละอ๋อ
อ่าใช่เนาะ
เออ นี่
เดินสองคนแล้ว
แม่นละ ปีเปิ้นบอกดำสองถุงแถมเฮียขับรถมาตั้งไกลเนี่ยเออแถมเฮีย
อ่ะน่าเอาหมดเลยปะเออไหนๆก็ไหนๆละอ่ะ
เออ ใช่
อ่า
แถมเกลือเฮียถุงก็ได้มีอะไรว่า
ให้แถมอย่างกระแถมไหมค่ะ
ให้แถมไหมแถมหัวใจได้ไหม
เฮ้อ
<laughs>
อะไร
มีคนจองแล้ว โอ้โห โอ้โห อ๋อ นี่ขนมสวัสดีเจ้า อ๋อ มีขนมด้วย ขนมหวาน
อะไรดีคะ
เจ้า ขอดูก่อนค่ะ ขนมบ่อเกลือ มีขนมเยอะแยะเลย นี่คือสายอะไร นี่ร้านบ้องชา อากาศดีดี พี่ต่าย
เจ้า
เสาร์นี้ไม่ว่าง <laughs> ยุ่งมาก <laughs> ขนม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 อะไรบ้าง
ให้อย่างนะ อ่ะอ่ะอย่างนะอันนี้ขนม
ขนมชั้น
ขนมชั้นฉันไม่ให้เธอกิน
<laughs> แต่ฉันก็จะกิน
เอา ฉันก็จะกิน
เออ
เอาอย่างละกล่องเจ้า
อันไหนพ่องเจ้า
อันนี้อันนี้อันนี้
เออแม่เลี้ยงเหมา
อันนี้อันนี้
อันนี้ไส้อย่าง
ข้าวต้มขนมต้มกับเอ่อถั่วแปบ
อ่ะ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 เอาอย่างละอันนะคะ
อืมแพงละอัน
อันไหนที่มันเหมือนกันก็เอาอย่างละอันนะ
เออเออ
เจ้า
อืม มา
ยกเว้นข้าวต้มมัด
<laughs> มัดมาเมื่อคืนแล้วใช่ไหมเออ
อ่ามัดมาเมื่อคืนละ
เออ กลางวันไม่ต้อง
อันนี้แบ่งคนเดียวก็ว่าห้าเป็นมาเจ้า
เจ้า เป็นคนเดียวเจ้า
อ๋อ
เอาข้าวซอยเนาะ
เจ้า
ขนมหวาน
ขนมหวานค่ะคนคนหวานสู้ขนมไม่พอค่ะ
ขนม ว้าวเออ กิน กินที่ไหนคะนี่
อืมกินที่น่านค่ะ
<laughs> ที่น่าน ขนมหวานบ่อเกลือ
สามสี่สิบสองร้อยสาว
อ๋อ
นะคะเจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีจันนักเจ้าก็จะเจ้า
ขอบคุณเดินลงเข้ามา
เอาเนาะอันนี้มันงามแล้วเนี่ยมันเป็นออกแห้งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
สามถุงร้อยว่ะงามเหรอของเขาของเขาน้ำพริกอ่ะ
เออนี่ไงตรงนี้ก็มีค่ะ
น้ำพริกหมูมะแขวนอ่ะ
มะแขวนมะแขวน
ใช่ อะโวคาโด
อืม
<laughs>
มะแขวนมะแขวนอะโวคาโด
เหมาไปแล้วน่ะอืม
เหมาไปแล้วโอ้ร้านเปิ้นบอกค่อยเปิดเนาะปิดปิดหน่อยเนาะ
อ่า ถังสี่เหลี่ยม
แน่แม่น้ำ
อืมแต่เมื่อกี้ที่เขาหันตั้งรูปนั่นจะเอ๊ะตรงบนนั่นน่ะ
อืม ใช่ใช่ที่เราไปกินข้าวไม่เนาะ
อ่ากินข้าวแล้วอาหารนะ
ไม่มีแล้วเนาะ
บอกเกลือเวลาอ่าไป
เราจะดูตรงนี้ไหมตรงนี้ตรงนี้อาจจะมีขนมแบบ
อืม
โบราณดั้งเดิมไหม
เหมือนกันอ๋อ
ไม่มีเนาะไม่มีมะแขวนแล้ว
อืมไก่ทอดฟัน
อ๋อไก่ทอดมะแขวน
อันนี้ยังอ่ะ
นี่ไงมันจะเป็นข้าว
ขนม
ข้าวสาลีเจ้า
ที่แบบ ที่ตอนนั้นเราไปกินที่บ้านอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะข้าวฟ่าง
ชิมเนอะเจ้า ข้าวสาลีค่ะ
ข้าว เออข้าวสาลี
ข้าวสาลีดอย
เจ้าชิมได้ตรงนั้นนะ
มันจะมีแต่ที่บ่อเกลือที่เดียวไงใช่ไหม
และอันนี้ไอ้อย่างนะข้าวตบ
เจ้า นี่ข้าวต้มไส้กล้วย
อันนี้เป็นของของของท้องถิ่นต้อง
อ๋อ อร่อยนะคะ
อันนี้แบบรวม
กินได้
อันนี้แบบไม่รวม
อ่ะอ่ะอันนี้อ่ะอันนี้ อันนี้สองถุงอ๋อสองถุงกว่าสองอัน
อืม
อันนี้สองอันจะจะได้จะ
อันละยี่สิบบาทเจ้า
อันละสิบยี่สิบบาทสองอันกับสี่สิบบาทเนาะ
เอาเอา จ้ะเอาสามอันนี่เนาะเราก็คือไปหมดเลย
ต่อใด
จ่าย
อ่ะได้มา
<laughs> โอ้ง่ายๆใจง่ายเหลือเกินแม่เลี้ยงเรามาเอง
ใจง่ายเหลือเกิน อืมแต่วันนี้ถ้าแม่มาเลี้ยงก็มาใหญ่นะเนี่ย
อืม ใหญ่อ่ะอ่าข้าวต้มมัด
ใหญ่เพราะแม่เลี้ยงเนี่ย
อันนี้ก็ได้กะอันนี้คือชิม
ได้เจ้าชิมเลยเจ้าชิมเลยเจ้า
อ่ะเอาอะไรกินเลย เดี๋ยวเขาจะจ่ายตังค์แล้วอีกนะถ้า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 มันรับเขาเอาคืนนะ
อ๋อ อ่าชิมละ มันเหมือนไข่ปลานะ
อืม
ไข่ปลาคาเวียร์
บางคนก็ว่าไข่แมงดา
อ่า
อืม อืม
เดี๋ยวขอจ้อนเพิ่มหน่อยนะเจ้าในรถมีเป็นสิบคนน่ะ
ได้เจ้า
ใช่เมื่อกี้สั่งก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งช้อนห้าอีกอะ
อ่า
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งช้อนห้าใบมากันหลายคน
เออมากันหลายคนเนี่ยถ้วยเดียวอ่ะ
นี่ไงมะแขวนยี่สิบบาทค่ะพี่
อ่าอันนี้ก็มาแข่งค่ะ
อ่าเมื่อกี้ตัวซื้อตรงโน้นอ่ะอันนี้พ่อค้าหล่อค่ะตัวมาไม่อยู่ข้างในไงเออ
ถ้ารู้อย่างนี้นะมาเหมาน้องแล้วเหมามาแขวนเหรอโอ้พีท
<laughs> เหมา
ได้เหมาน้องเหมามาแขวนเหมาที่ร้านน้องเออ
เออ เออเหมาข้างนอกผิดอ่ะเออรู้งี้มาเหมาข้างในก็ดีเออเนาะเออ
ทำไม เพื่อนพี่อู้ไว้ขนาด นะ อืมพ่อค้าก็หล่อด้วย
เออเอาสักถุงไหมคะ <laughs> พ่อค้าหล่อบอกต่อด้วยอยู่ที่บ่อเกลือ
อืม ขอสัก อ่า
เออ
บอกต่อด้วยบ่อเกลือมีพ่อค้าหล่อ
คือค่ะ เออบอกต่อด้วยว่าพ่อค้าหล่ออยู่ที่บ่อเกลือ
ฝาก ฝากถามฝากถามด้วยนะว่าเขามีแฟนหรือยังเนี่ย
อ่าเปิดวาร์ปเลยเปิดวาร์ปเลย
ว้า แฟนอะมีครับมีกับเมีย
เมียไม่แฟนไม่มีลูกสอง
เออ
อืม
โจ๊กข่าว
อ๋อเจ้าข่าว
เราอยู่ชม
เออแถวนี้ไม่ไม่เหลือแล้วไม่เหลือถึงบ้านเราแล้วเออ
ฮะ ไม่ถึงเราแล้วนะตายละช่วงนี้ขาดของเลย
<laughs>
ไปแล้วเจ้ายินดีเจ้า
ไปแล้วค่ะเจ้า ทางไป
สปัน
สปันค่ะ
เลี้ยวตรงไปไปเรื่อยๆก็จะไปออกเฉลิมพระเกียรติ
เห็นหมอกไหมคะ
ไปอีกประมาณแปดสิบกิโล
อืม
ไปไหนคะ
อืม
เฉลิมพระเกียรติ
อ๋อนึกว่าไปเจียงไฮ้
มันมันมันไป ไปบ้านเวนไปเปียงซ้อได้ เคยขึ้นไปแล้ว โอ้โห โหดมากเปียงซ้อ
มีอย่างนั้นตังคุณนะ
เปียงซ้อก็เป็นวิวก็รถด้วย
ไม่เมา
เอาไม่มา
ไม่ใช่เด็กแล้ว
คอไม่อ่อนนะ
โอ้
เขาไม่อ่อนนะนี่คือเส้นทางไปสปัน
สวัสดีท่านผู้โดยสารทุกท่าน ขณะนี้เรากำลังจะนำทุกท่านไปสู่สปัน
สปัน
ภูเพียงดาว
เออ ยังไงนี่คือโซเฟอร์ของเรา ไปวับเบาบ่อเกลือมาเรียบร้อยแล้ว
ถ้ามีเวลาอีกนิดนึงนะอืม
เออความ
นะ
ไม่ไม่บอกความสุขของป้าอย่าไปพูด บอกว่าอะไรนะ ป้าแก่แล้ว
ป้าแก่แล้วขอป้าก่อน
กบก่อนเออความสุขของป้าเออ
ป้า
ไป
นั่ง นั่งหนีบ
เวียนหัวกับสองป้านี่จริง ดงพญาอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านอ๋อสปันนี่ก็อยู่บ่อเกลือ
บ้านสปัน
ใช่ค่ะ มาถึงแล้วนะคะ มากับ ป้าต่ายของเรา
ตอนนี้เรากำลังพาท่านเข้าสู่เขตสปันนะคะ
เรียก ค่ะ เรียกพี่ได้ไหม
ยินดี ยินดีต้อนรับสู่สปันค่ะ
รับสู่สปันค่ะ เราไปว่าผู้บ่าวที่ไหนดีเนาะ
มันต้องมี
มันต้องมีใช่ไหม นี่บ้านสปัน เราไป หยุดเวลาก่อนเนาะ หยุดเวลาคาเฟ่เนาะ
ขุนเขาทารา
ไม่รู้กุหลาบอะไรกุหลาบเลยกุหลาบอะไรบ้าง
กุหลาบม่วง
เราจอดถามดีไหม
อ่า
<laughs> ไม่มีคนให้ถาม เราไปกันเถอะ
ณสปัน
เมืองกุหลาบ
แคมปิ้ง
ณสปันแคมปิ้ง
เป็นเสา
เจ๊ไม่ปก
เออ
เอาตรงไปเรื่อยๆเนาะ
เจ้าตรงไปค่ะ
ตรงไปเรื่อยๆน้ำตกสปัน
เออก้นก้นก้นอืม อืม คนเขาก็จะขับรถวนแถวเนี้ยแต่วันนี้ฝนมันตกเนาะ
ร้าน
อืมป้าป้าก็จะพาไปกินกาแฟ ที่หยุดเวลาคาเฟ่ค่ะ
เมืองหิม
เรือนหิมน้ำ
รักสปัน
อืม นี่คือ ในหมู่บ้านสปันเนาะเจ้า
มีน้ำตกเลยอะสปัน
มีน้ำตกตัวนี้น้ำตกสปัน
คือมันเหมือนเมืองในใน หุบเขาที่แบบไกล
เออ
ไกลความเจริญนะไกลโพ้นกันเลย
เออ แต่เราก็มาถึง ไปเลยค่ะ สิริไม่ทำงานเลยเหรอวันนี้ สิริหลับ
สิริรวมแล้ว สิริรวมแล้ว
สิริหนังตาทอหนังฮะ
ตาตึง
สวยมากค่ะ
ทางเละ
มาถึงแล้ว เข้าไปเลยค่ะ ทางไปหยุดเวลาคาเฟ่
โยกโยกรถเหลือนิดนึง
เลย ที่นี่คือสะปัน โอ้ยระวังลื่นนะคะทุกคน ได้ feel มากได้บรรยากาศมาก ฝนก็โปรยลงมาแล้ว โอ้น้องแก้วก็ยังมาแอวกันอยู่ แอวสะปันหน้าฝน แอวสะปันหน้าฝนก็ม่วนดีนอ คนหลายก็เจ้า
หลายครับ
โอ้ เปิดปิดกี่โมงหานี่
มันปิดห้าโมงครับ
โอ้เหรอ ตอนนี้สามโมงเนาะ สวยมากเลยโอ้บนปุ้น
นี่มันเห็นแค่ครึ่งเดียวครับ ถ้ามันถ้าว่ามันถ้าเมฆไม่บังอะมันขึ้นสูงลิบเลยแหละ
โอ้ สวยเลยเนาะ
เขตชายแดนนะนี่เมฆมันบังครึ่งหนึ่งครับ
อ๋อ นี่ชายแดนไทยลาวเหรอเจ้า
ใช่
อ๋อ เราเดินข้ามดอยนี่ก็ถึงลาวแล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราข้ามดูไหม
เคยข้ามเคยข้ามผมเคยข้าม
<laughs> เคยข้ามจริงเหรอ
จริง
อ๋อ
ไปไม่กี่ชั่วโมงก็ถึง
นี่นะอ๋อ
ครับ
เดินลัดไปเนาะ
ครับไม่ถึงวันหรอกผมเดิน
ที่เราไปห้วยโกนนั่นหรือเปล่าเจ้า
ไม่ใช่ อันนี้เราเดินข้ามเอาไฮเวย์กนจากนี้ไปอีกถึงเจ็ดสิบกว่ากิโล
อ๋อ เจ้า รถมาแล้วค่ะ
ปล่อยรถลงนะครับนะ
ไม่ เมื่อกี้สั่งเอสเปรสโซ่ไปกี่แก้วคะ
ยัง
อ่ะยังไม่ได้สั่ง
อ๋อ เอสเปรสโซ่สอง
สั่งแก้วเดียว
ของจิตกับของลุง เอาร้อนค่ะ
เป็นได้
อืมเอาเอสเปรสโซ่ร้อน
พี่ ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองสองแล้วเอาแบบร้อนสอง
ใจเย็นเดี๋ยวป้ากำลังมองอยู่
อืม
ผมเดี๋ยวขึ้นมานี่นมไม่มี
เออ <laughs> ฮะ
บอกว่าจิ๊ด บอกว่าจะเอานมปีเก่งใจมันหมดอายุ
เอาเกรงใจหมดแล้วเดี๋ยวท้องเสียค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวท้องเสีย
เอาความจริงร้อนดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวท้องเสีย อ๋อ มีขนมด้วย
ไม่ได้อ๋อไม่มีนม
กาแฟหยุดเวลา
ไม่มีนม ไม่ต้องใส่นม
ใส่เยอะๆ อ่า <laughs> น้องเขารอนานแล้ว <laughs> สวยมากต่อ
อ่า
นี่นะ ถ้าถ้ามันไม่ลื่นเดี๋ยวเราขึ้นเราถึงแล้ว นั่งตรงไหนคะ นั่งตรงนี้ไหม ตรงนี้กว้างกว่าค่ะมุมนี้ หรือไปนั่งมุมนั้น ใช่ หยุดเวลาคาเฟ่
สวยไหม
สวยค่ะ มากินกาแฟที่
หยุดเลย
หยุดเวลาคาเฟ่
นะอ้าวชนแก้ว
<laughs>
ชนแก้วเย้
ชนแก้วเย่ถึงแล้วนะคะ มาน่านกี่มาน่านกี่ครั้งนะถึงจะถึงสปันอ่ะสี่ครั้ง
กาแฟอร่อย
สี่ครั้ง
สี่ครั้งถึงจะถึงสปัน
อืม
มามาตั้งสี่ครั้งเนาะหนึ่งสองสาม
อ๋อมาน่านสี่รอบ
อืม สี่รอบถึงจะถึงสปันเนาะ
สปัน สปันครั้งแรกประทับใจมาก
สปันค่ะ ค่ะนี่ไงหยุดเวลาคาเฟ่
อากาศก็สวยวิวก็สวยคนก็สวยขาดอยู่อย่างเดียว
จ้ะ คืออะไรคะ
โนวา
<laughs>
ก็บอกพี่จิตแล้วว่าเดี๋ยวพ่อแม่เรามานอนที่นี่คืนนึงอ่าเข้ามานอนที่นี่สักคืน
ใช่
อืม
ต้องมาแน่นอน เออไม่รู้
ไม่ไม่เห็นนะ
น่าจะไม่มี น่าจะมีแต่กาแฟ เราต้องต้องทำมา
ข้างล่างแล้วแล้วต้องรู้ว่าเข้าทางใดอะสิ
ก็เข้าตรงสะพานนั่นไง
หัวหัวเมื่อกี้
เออขวาขวาชื่อชื่ออะไรนะ
ค่ะ ชื่อแคทค่ะ
เออ <laughs> น้องแคทก็ได้อ่ะน้องแคทน้องแคทเออ
อ๋อชื่อ ชื่อเอ่อชื่อบ้านสปันรีทีค่ะ
บ้านสปารีสตรีท
ลูกค้ากลับลงไปนะคะโค้งโรงเรียนค่ะมันจะขับเลยโรงเรียนไปนิดนึงมันจะมีซอยเล็กขวามือลูกค้าลงซอยตรงนั้นไปค่ะแล้วก็ตรงโค้งอีกทีหนึ่งมันจะอยู่ซ้ายมือพอดีค่ะมันอยู่ติดริมน้ำเลยค่ะ
อืม ค่ะ บ้านเป็นหลังหรือเป็นห้องคะ
เอ่อเป็นห้อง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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ มีราคาไหมคะ
เอ่อเริ่มต้นที่สามพันห้าค่ะลูก
ต้อง สามพันห้าพักได้กี่คนอะ
สองคนแล้วก็ขอเตียงเสริมได้หนึ่งคนเลยค่ะ
อืม อ๋อได้เสริมได้หนึ่งคน
เตียงเสริมน่าจะหัวละพัน
อ๋อ พร้อมอาหารเช้า
อาหารเช้าเย็นค่ะ
เอาอาหารเช้าเย็นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มีค่ะพี่อ้อย มีที่พักด้วย
อะไรนะคะ
อืม มีบ้านหลังใหญ่ หลังใหญ่นี่พักได้กี่คนอ่ะ
อ๋อหลังใหญ่หลังใหญ่ค่ะพี่ติ๊กนะหลังใหญ่ค่ะ
มีที่พักอยู่อยู่อ่ะอืม
พักอยู่กี่คน
อืม
ประมาณห้าหกคนเลยอะ
ห้าหกคนอืมอยู่ข้างบนเหรอคะ
อืม
อยู่ข้างล่างค่ะลูกค้ากลับลงไป
หรือ อ๋อ
อืม
อ๋ออยู่ตรงนู้น
ทักทาย
ดีนะจับ
ยังไม่ทันโอ้โหวันนี้เจอ
ลืมตัวค่ะขอโทษ
ฮะ
ช่างช่างเป็นผู้หญิงที่ลืมตัว
สายฝน ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะนี่
เออใช่
เมืองในสายฝน งามงาม
ตอนนี้ฝนตกพรำๆหมอกเริ่มลง
ค่อย
อ๋อเหรอ
กลายเป็น
เมาดอยเหรอคะ
เมาลอย
<laughs> เมาลอยเมาลอย
เมาลอย เดินประแซบประแซงค่ะ
เออ เย็นไหม ระวังมื่นนะเจ้าเออพี่อ้อยล่ะ ป่ะ
ตามมา
ตามมา เดี๋ยวเราจะขึ้น
อันนี้ชอบมื่นด้วยนะ
ชอบมื่นด้วยนะ <laughs> ระวัง
ชอบมื่น
ระวังพะเลิดเตอร์จาดเด้อ
มื่นเก่งขนาด
<laughs> ระวังมื่นเด้อพี่อ้อย
อืม
ไป
ดอกยางไม่ค่อยดีด้วย
เย็นเราขึ้นไปถ่ายรูปกันข้างบนค่ะ ไป ระวังมื่นเด้อเจ้า
ผันเลิศ
อืม แต่เรามาเวลานี้ก็ดีเนาะ ไม่ต้องแย่งกันถ่ายรูป
แต่
มุม
แดดไม่มีแค่นั้น
แดดไม่มีแค่นั้น
ฟ้าไม่เปิด
เออผ้าไม่เปิด มุม ถ้าเขาอุ๊ย <laughs> ถ่ายไว้ตรงนี้ก็ได้
ระวังคนอื่น
นี่คือสปัน หยุดเวลาที่คาเฟ่ที่สปันจ้ะ เขียวงามขนาด
ราหูอมจันทร์ ไหนจันทร์ไหน ตัวข้างบนอ่ะอันนั้นเป็นกลมๆอ่ะ
อ้าว ถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็เดินลงไป อ่า สำหรับคลิปนี้ หนึ่งวันที่น่าน น่านเนิบๆ สบายๆ ถึงที่หยุดเวลาคาเฟ่นะคะ สวยมากค่ะ อืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Sook Sj ด้วยนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่หยุดเวลาคาเฟ่ที่ หมู่บ้านสปันน่านเจ้า
แต่มันต้องสว่างกว่าข้างใน โอ้ ขาวไปหมดเลย
เย็นไหมคะพี่อ้อย
เย็น บอกแล้วเย็นกว่าข้างใน ไปเลยค่ะไปเลย เลยค่ะ ค่ะ